เคล็ดลับการจะอกหักหรือเคล็ดลับการจะเลิกจากแฟน หรือแฟนเลิกจากเราเนี่ย ถ้าเราดึงเกมได้จะดีเขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาหรือเป็นไสยศาสตร์สายมืดเพื่อจะเอา จะเปรียบหรือไม่เอาเปรียบไม่รู้แต่เพื่อความอยู่รอดของเรา ดังนั้นในวันนี้เราจึงจะบอกคนเราเนี่ยเมื่อทะเลาะกันบ่อยๆจนทนไหวทำร้ายทั้งจิตใจและทำร้ายร่างกายและก็นอกใจ ว่านอกใจกัน หรือเกี่ยวกับเขาไม่รับผิดชอบหรือว่าเขาไปเจอ เขาติดยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยบางคนจะเลิกยากจะอยู่อนาคตกูจะเป็นยังไงจะเลิก กูจะ สงสารอะไรประมาณนั้น ครับวันนี้เราจะมีเคล็ดลับในการตัดสินใจจะ เลิกหรืออกหักเนี่ย ถ้าเราพยุงได้จนถึงมิติที่2นี่สำคัญมากหลักการวิธีการก็คือไปค้นหาที่เว็บไซต์ YouLove 108 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการที่จะ ปลดล็อกปัญหาความรักของคุณว่าคุณได้มิติอะไรในการจะเลิกอย่างเช่นมิติที่2วันนี้เราจะพูดถึงมิติที่2เลิกแล้วเราจะเจอคนดีนะครับ เลิกแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีบางคนเลิกแล้วไม่ต้องไปเจอเจ้ากรรมลูกเวร คู่เวรคู่กรรมอีกวันนี้ถ้าเราเลิก แล้วเราเจอคนใหม่หรือเปลี่ยนชีวิตใหม่ชีวิตเราก็จะดีขึ้นจากที่เราจำเจอยู่ความทรมานอยู่กับการไม่เข้าใจอยู่แนวคิดในการทะเลาะกันบ่อยๆคู่นอกใจหรือนั้นก็เป็นคู่แบบไม่รับผิดชอบหรือนั้นคู่ที่ติดยาเสพติดทำให้เราทรมานเป็นโรคจิตโรคประสาทแต่ถ้ามิติที่2ถ้าเราเลิกเนี่ยเราจะได้พ้น เลิกจะเจอคนใหม่ถือว่าเป็นมิติที่ดีในการที่จะ อกหักหรือในการที่จะเลิกสวัสดีครับ
ชีวิตมันยากลำบาก จากปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไป ได้